วัดหนองจะบก ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เจ้าอาวาสไอเดียดี มีการทาสีเมรุเผาศพเป็นสีรุ้งสดใสทั้งเจ็ดสี พร้อมกับตกแต่งภายในเมรุด้วยการวาดภาพบรรยากาศนรกสวรรค์ มียมบาลและยมทูตกำลังพิจารณากรรมของผู้เสียชีวิต เพื่อส่งดวงวิญญาณไปยังปรโลก ภาพในเมรุแสดงภาพยมทูตขับขี่ยานพาหนะต่างๆ เพื่อรับดวงวิญญาณ เช่นยมทูตโกสต์ไรเดอร์ขี่รถจักรยานยนต์ชอปเปอร์เพลิง รับดวงวิญญาณที่ทำความชั่วไปยังนรก และยมทูตขับรถยนต์เมอร์เซเดสเบนซ์รับดวงวิญญาณที่ทำความดีไปยังสวรรค์ ผู้บำเพ็ญเพียรยังได้รับการพาขึ้นเครื่องบินไปยังสวรรค์ชั้นสูงอีกด้วย โดยไอเดียเหล่านี้เกิดจากไอเดียของพระมหาเติมพงษ์สิริจันโท เจ้าอาวาสที่ต้องการบูรณะเมรุที่สร้างมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งเก่ามากและสีสันหมองหม่น ท่านเจ้าอาวาสได้เห็นว่าญาติโยมที่มาประกอบพิธีเผาศพนั้นอยู่ในช่วงเวลาที่โศกเศร้า และเมรุเก่ายิ่งทำให้เศร้ามากขึ้น ดังนั้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ท่านจึงได้ให้ช่างทาสีเมรุใหม่เป็นสีรุ้งสดใส เพื่อให้ญาติโยมรู้สึกสดชื่นและคลายความโศกเศร้าในช่วงสุดท้ายก่อนส่งบุคคลอันเป็นที่รักไปสู่สุคติ ญาติโยมที่มาร่วมพิธีต่างเห็นพ้องต้องกันว่าเป็นไอเดียที่ดี นอกจากจะช่วยให้ไม่โศกเศร้าแล้ว ยังช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการตกแต่งเมรุอีกด้วย เพราะเมรุที่มีสีสันสวยงามแล้วไม่จำเป็นต้องผูกผ้าหรือนำช่อดอกไม้มาตกแต่งเพิ่มเติม ซึ่งช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ได้เป็นอย่างดี